เรื่องลี้ลับประสบการณ์หลอน ม.อุบล เรื่องที่ 2 ผีตึกเรียนรวม 3 ว่ากันว่าตึกเรียนรวม 3 ของมหาวิทยาลัยอุบล มีบางอย่างที่ไม่ธรรมดา นักศึกษาหลายรุ่นเล่าตรงกันว่า ถ้าเข้าไปอ่านหนังสือตอนดึกๆ จะได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ ดังมาจากห้องว่าง ทั้งที่ไฟปิดหมด และไม่มีใครอยู่ในตึกแล้ว บางคืนยังได้ยินเสียงฝีเท้าเดินลากยาวๆ ผ่านโถงทางเดินที่เงียบสนิท เหมือนมีใครคอยเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา ยิ่งดึก เสียงกระดิ่งแผ่วๆ ก็ยิ่งดังชัดเจนขึ้น ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินวนอยู่ในห้องเรียนอย่างมืดมิด นักศึกษาหลายคนบอกว่าแค่เดินผ่านตึกตอนหลังเที่ยงคืน ก็รู้สึกถูกจ้องมองจากเงาบนชั้น 2 ที่ไม่มีใครกล้าขึ้นไป คุณล่ะ เคยเจออะไรแบบนี้ไหม มาเล่าให้ซ่อนหลอนฟัง แล้วเราจะรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว